ไพ่ King of Wands เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นผู้นำ ความมั่นคง และพลังงานที่มุ่งมั่นในเชิงบวก แสดงถึงคนที่มีความสามารถในการจัดการและตัดสินใจได้อย่างมั่นใจ ไพ่ใบนี้มักเกี่ยวข้องกับบุคคลที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล และสามารถนำคนอื่นให้เดินตามได้
Flowers bloom in colors wide.
ความหมายหลักของของ King of Wands ความเป็นผู้นำที่แข็งแกร่ง ไพ่ใบนี้แสดงถึงบุคคลที่มีความสามารถในการเป็นผู้นำ มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนและรู้วิธีการนำทางคนอื่นไปสู่ความสำเร็จ เอ่อ ความมั่นคงและพลังงาน King of Wands มักบ่งบอกถึงคนที่มีพลังงานเต็มเปี่ยม มีความกระตือรือร้นในการบรรลุเป้าหมาย และมีทักษะในการจัดการสิ่งต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ ความมั่นใจและการตัดสินใจ เอ่อไพ่ใบนี้สื่อถึงการที่คุณสามารถตัดสินใจอย่างชัดเจน มีความมั่นใจตัวเอง และมีความสามารถในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆได้ดี ด้านบวก การนำพาและสร้างแรงบันดาลใจ ไพ่ King of Wands แสดงถึงความสามารถในการเป็นผู้นำที่มองการไกล สามารถสร้างแรงบันดาลใจและนำพาผู้อื่นไปสู่ความสำเร็จ ความกล้าและความมุ่งมั่น คุณมีความกล้าที่จะทำตามความฝันและเป้าหมายของตัวเอง ด้วยความมุ่งมั่นที่เต็มเปี่ยม และไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรค ด้านลบ การควบคุมมากเกินไป ไพ่ใบนี้อาจบ่งบอกถึงการที่คุณอาจต้องระวังไม่ให้ตัวเองคุมสถานการณ์หรือคนอื่นมากเกินไป ความใจร้อน บางครั้งการมุ่งมั่นเกินไปอาจทำให้คุณไม่อดทน และต้องการผลลัพธ์ที่รวดเร็วเกินไป โดยรวมแล้ว King of Wands เป็นไพ่ที่แสดงถึงความเป็นผู้นำที่เข้มแข็ง การตัดสินใจที่มั่นคง และความสามารถในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น เป็นไพ่ที่สื่อถึงการมีพลังลังและความกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้าเพื่อเพื่อบรรลุเป้าหมาย
Every sound, weightless feeling all.